ก็คือหากว่าได้อาหารสักอย่างหนึ่งเราจะรักษาอุโบสถบำเพ็ญสมณธรรมพราหมณ์ก็บอกว่าเขาเนี่ยมาหาอาหารเมื่อได้อาหารบริโภคแล้วจะไปรักษาศีลแปดเหมือนกัน พระดังที่พระองค์ตรัสว่าท้าวสักกะทราบความดำริของเราก็เลยแปลงเพศเป็นพราหมณ์ เสด็จเข้ามายังสำนักของเราเพื่อทรงทดลองทานของเรา เราเห็นพราหมณ์นั้นแล้วก็ยินดีได้กล่าวคำนี้ว่าท่านมาถึงในสำนักของเราเพราะเหตุแห่งอาหารนี่เป็นการดีแล้ว วันนี้เราจะให้ทานอันประเสริฐที่ใครๆไม่เคยให้แก่ท่าน นะเรียกว่าคนที่จะอุทิศชีวิตอุทิศร่างกายให้เป็นอาหารผู้อื่น เนี่ยที่คนอื่นเขาไม่เคยทำกันหรอกเว้นแต่พระโพธิสัตว์นะ ท่านผู้ประกอบด้วยศีลคุณการเบียดเบียนผู้อื่นไม่สมควรแก่ท่าน ท่านจงไปนำเอาไม้ต่างๆมาก่อไฟขึ้น เราจะย่างตัวของเราท่านก็จะได้กินเนื้อที่สุก พราหมณ์นั้นรับคำแล้วก็มีใจร่าเริงนำเอาไม้ต่างๆมาทำเป็นเชิงตะกอนทำเป็นห้องอันเต็มไปด้วยถ่านเพลิงก่อไฟโพลงขึ้นณที่นั้นทันทีเหมือนไฟนั้นเป็นกองใหญ่ พญากระต่ายก็เลยสลัดตัวที่มีฝุ่นละอองกลัวจะมีสัตว์ก็สลัดให้ออกไปให้หมด ก็เข้าไปอยู่ข้างหนึ่งเมื่อกองไฟไหม้ นะกองไฟกองไม้ที่ไฟติดทั่วแล้วเป็นกองไฟที่มีควันตลบอยู่ในการนั้นเราก็กระโดดลงไปในกลางระหว่างเปลวไฟ นะ น้ำเย็นอันผู้ใดผู้ผู้หนึ่งดำลงแล้วย่อมระงับความกระวนกระวายและความเร่าร้อนย่อมให้ความยินดีและปีติฉันใด ในการเมื่อเรา เข้าไปยังไฟที่ลุกโพลงก็ฉันนั้นเหมือนกันความกระวนกระวายทั้งปวงย่อมระงับดังเหมือนกับดำมุดนะนะดำก็คือมุดลงไปในน้ำเย็นฉะนั้น คำว่าอทินนะปุผังก็คืออันใครๆที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ไม่เคยให้ทานวรังทานอันอุดมคือทานอันสูงสุด ข้อความเมื่อกี้ที่สสบัณฑิตกล่าวว่าวันนี้เราจะให้แก่ท่าน ท่านผู้ประกอบด้วยศีลคุณการเบียดเบียนผู้อื่นไม่สมควรแก่ท่าน นะเรียกว่าต้องการให้นาบุญของเขารักษาศีลเอาไว้ให้ดีท่านไม่ต้องฆ่าข้าพเจ้าหรอกว่างั้นบัดนี้เพื่อจะเปลื้องพราหมณ์ออกจากการฆ่าสัตว์แล้วทำตนให้สมควร แก่การบริโภคของพราหมณ์นั้นแล้วก็ให้ไป ชีวิตของท่านที่ท่านสละไปเนี่ยนะชีวิตนี่ไม่ใช่ของผู้อื่นใช่ไหมเป็นของท่านได้มาด้วยผลแห่งกรรมของท่านเพราะท่านจึงยอมสละสละชีวิตเหล่านี้เพื่อเป็นบุญว่าเราจะย่างตัวของเราเพื่อเพื่อท่านทำห้องอันเต็มไปด้วยฐานเพลิงเราก็จะกระโดดตัวของเราไปให้ พราหมณ์นั้นก็เอาไม้ต่างๆมาทำเป็นเชิงตะกอนใหญ่ที่เต็มไปด้วยถ่านเพลิงคือ เป็นถ่านเพลิงที่ปราศจากเปลวปราศจากควันภายในเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ลุกอยู่โดยรอบพอที่ร่างกายเนี่ยจะมุดลงไปในถ่านเพลิงนั้นได้ เรียกว่าอะไรนะ กระต่ายอบนะกระต่ายอบถ่านนี่นะ สลัดตัวว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่าได้ตายเสียเลยก็กระโดดให้ร่างกายทั้งสิ้นเนี่ยเป็นทาน กระโดดลงไปในท่ามกลางกองเพลิงนั้นซึ่งอยู่ในระหว่างเปลวไฟมีใจเบิกบานดุจพญาหงส์ กระโดดลงในกอปทุมฉะนั้น เรียกว่าดีใจเหมือนกับหงส์กระโดดลงน้ำอ่ะนะหงส์เนี่ยหงส์กับน้ำเป็นของคู่กัน เรียกว่าดีใจเหมือนเด็กกระโดดเล่นน้ำอ่ะนะคิดง่ายๆไงว่าเด็กกระโดดเล่นน้ำด้วยความเพลิดเพลินฉันใดพระโพธิสัตว์ก็สละร่างกายกระโดดลงไปในกองไฟเพื่อให้เป็นทานฉันนั้น ในการเมื่อเราเข้าไปในกองถ่านเพลิงที่ลุกโพลงนั้นนะนะก็ไม่ได้มีความร้อนอะไรเลยว่างั้นโดยที่แท้มีแต่ความสงบระงับความกระวนกระวายความเร่าร้อนทั้งปวงด้วยความอิ่มในทาน สรีระอังคาพยพอวัยวะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขนและหนังเป็นต้นของเราเข้าถึงความเป็นของควรให้ทาน ความปรารถนาที่เราปรารถนาไว้ได้ถึงความสำเร็จแล้ว ตั้งความปรารถนาว่าท่านจะให้ทุกอย่างไม่มีไม่มีส่วนเหลือเลย ที่พระองค์ตรัสว่าเราได้ให้แล้วซึ่งกายทั้งสิ้นโดยไม่เหลือให้ไม่ว่าจะเป็นขนเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูกหัวใจแก่พราหมณ์เหล่านั้น เอาแล้วของเราเนี่ยจะให้อะไรพระพุทธเจ้าได้บ้าง บอกให้เวลาศึกษาพระธรรมบ้างเถอะนี่ก็ถือว่าเป็นการให้ไม่ต้องให้ทั้งชีวิตอะไรหรอกเนี่ยนะไม่ต้องไปฆ่าตัวตายเป็นพุทธบูชาอะไรหรอกพระองค์ไม่สรรเสริญหรอกแต่ว่าแบ่งเวลาให้เวลากับการศึกษาและก็การปฏิบัติธรรมตามคำสอนนี่ก็ชื่อว่าเป็นการให้ที่สูงสุดแล้วนะให้เวลาให้ชีวิตแก่พระพุทธเจ้าบ้างเนี่ยนะก็คือให้สละเวลาสละชีวิตเนี่ยนะ บางคนก็โอ้ยยุ่งซะจนไม่มีเวลาเลยเชื่อไหม ไม่มีเวลาศึกษาพระธรรมแต่มีเวลาป่วยแล้วก็มีเวลาแก่มีเวลาตายเนี่ยนะ ก็เรียกว่าแล้วก็มีเวลาไปอบายด้วยนะถ้าทำชั่วไปแล้วใช่ไหมมีเวลาไปอยู่อบายกี่กัปนี่ทนอยู่ได้หมดนะแต่ว่าไอ้เวลาที่จะประพฤติคุณงามความดีเพื่อสุคติโลกสวรรค์ทำไมมันยุ่งจริงๆเลยนะ ก็อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเนาะสัตว์โลกทั้งหลายถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันทุกข์เนี่ยนะ เขามาชอบบทสวดมนต์ทำวัดเช้ามากมีทุกข์เราทั้งหลายเป็นผู้มีทุกข์อย่างลงแล้วถูกทุกข์ครอบงำแล้วมีทุกข์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้เพราะถ้าเราไม่ไม่มีปกติสามัญญสำนึกอย่างนี้ไว้บ่อยๆเป็นปกตินี่เราลำบากนะสิ่งที่เราทำอยู่ดีจริงอาจจะละได้รับคำชมจากหลายๆคนหรือจากบางคน แต่คำชมเหล่านั้นเนี่ยนะพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเล็กน้อย ช่วยให้ท่านพ้นทุกข์ไม่ได้หรอกเนี่ยนะช่วยให้ท่านพ้นจากวัฏทุกข์ไม่ได้หรอกช่วยให้สงบจากความทุกข์ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นคำชมเนี่ยนะคนที่ชมเราทั่วๆไปในหลายๆเรื่องก็เพราะว่า เรายังให้ประโยชน์เขาได้ถ้าเราหมดประโยชน์เมื่อไหร่ เขาก็เลิกชมเนี่ยนะไอ้เลิกชมไม่ว่าด่าส่งนี่สิเนี่ยจะหนักสาหัสเลยนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละมันเราก็คงแสวงหาว่าอะไรคือสาระที่แท้จริงเพราะชีวิตของเราบางอย่างก็เพื่อประโยชน์แก่โลกนี้ก็มาคำนวณดูว่าโลกนี้เพียงพอไหมแล้วโลกต่อๆไปล่ะและจะอยู่อีกกี่โลกเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าเราทั้งหลายกลุ่มเรียกว่ากลุ่มเพาะพันธุ์เพาะขึ้นทุกแห่งเนี่ยนะเพาะในอบายก็ขึ้นเพาะในมนุษย์ก็งอกเพาะในสวรรค์ก็ก็ก็ เรียกว่าก็ไม่ห่อไม่เหี่ยวเนี่ยนะเพาะได้ทุกที่ก็ดูว่าเมล็ดของเรานี่จะไปตกอยู่ที่ไหน เคยมีเรียกว่าต้นยางป่าหรือเป็นต้นต้นไม้ใหญ่นะต้นต้นไม้ยางเนี่ยนะ มันจะมีลูกเวลาลมพัดเนี่ยมันจะเหมือนกับกังหันเลย ปั๊บมันจะหมุนไปเป็นกิโลกิโลบางทีหมุนไปเป็นสิบกิโลเนี่ยนะ ต้นเรียกว่าต้นสายพันธุ์ต้นยาง มันจะมีลูกลูกมันเป็นตุมๆเนี่ยนะโตโตบางลูกก็เท่ากับโป้งมืออีกต้นบางพันธุ์ก็เล็กๆเนี่ยนะเล็กๆแล้วก็มีใบพัดหมุนไปเป็นเป็นกิโลบางทีก็หมุนไปเป็นสิบกิโลสุดแท้แต่กำลังลม ของเราทั้งหลายกระแสลมคือกรรมเนี่ยนะหรือกระแสแห่งสังสารวัฏจะพัดให้ ให้ปฏิสนธิเราเนี่ยงอกที่ไหนเนี่ยนะมันถ้าเรากำหนดทิศทางลมไม่ดีไปงอกที่เรียกว่าไอ้เมล็ดพันธุ์อันนี้ไปงอกในน้ำนะจะว่าไง เนี่ยนะงอกในน้ำก็เป็น กลุ่มสัตว์ในน้ำเนี่ยนะกลุ่มสัตว์น้ำถ้างอกบนบกงอกที่แฉะๆล่ะไปงอกที่ไหนก็แล้วแต่สุดแท้แต่กำลังลมคือกำลังกรรมกำลังบุญกำลังบาปแรงส่งแห่งบุญบาปนี่เป็นแรงส่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ยนะ มันเราก็ยังไงก็ต้องสละเพื่อความสุขต่อไปในภายภาคหน้าบ้างเนี่ยนะก็ชอบคำหลายๆคำที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนเด็กๆว่า อย่าเรียกว่าอย่ากินให้หมดมื้อเดียวเอาไว้กินในมื้อต่อๆไปบ้างฉันใด ถ้าในสายตาของผู้ใหญ่แบบพระพุทธเจ้าเป็นต้นก็บอกว่า ถ้าทำอะไรก็อย่าคิดถึงแต่ประโยชน์โลกนี้ควรมองประโยชน์โลกหน้ามองโลกหน้าก็ต้องมองหลายๆโลกด้วยนะไม่ใช่แค่มองแค่ชาติหน้าอย่างเดียวมองหลายๆโลกขณะเดียวกันความพ้นจากโลกนี่แหละมันดีที่สุดเนี่ยนะผมก็โอวาทสั่งสอนไปอย่างนั้นต้องลงเรื่องนะอย่ามองแค่โลกนี้โลกเดียวพอแล้วมองหลายๆโลก ลงเรื่องก็บอกยังไม่สายนะนะต้องเรื่องนะวันนี้มันตั้งเกือบทุ่มเศษแล้ว สรุปว่า พระโพธิสัตว์ท่านมอบกายเท่าเรียกว่าสละร่างกายขนหนังเนื้อเอ็นกระดูกสละชีวิตให้แก่พราหมณ์นั้นไป สละแบบไม่เหมือนไม่มีเหลือเลย พระโพธิสัตว์นั้นก็ไม่ได้ร้อนอะไรแม้แต่ขุมขนในร่างกายที่กระโดดเข้าไปในกองไฟนั้นได้หรอก เหมือนอะไรกระโดดเข้าไปเหมือนกับกระโดดเข้าไปในกองหิมะนั่นแหละกล่าวกับท้าวสักกะผู้ทรงรูปเป็นพราหมณ์อย่างนี้ว่าท่านพราหมณ์ท่านทำไฟให้เย็นจัด นนะท่านทำได้อย่างไรพราหมณ์ก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพราหมณ์ดอกข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะมาอย่างนี้ก็เพื่อจะทดลองท่าน พระโพธิสัตว์ก็บรรลือสีหนาทว่าข้าแต่ท้าวสักกะช่างเถิดหากว่าโลกทั้งสิ้นพึงทดลองข้าพเจ้าด้วยทาน ความเป็นผู้ใคร่เพื่อจะไม่ให้ข้าพเจ้าคงไม่มีอีกแล้ว ใครจะให้ทานเกิดขึ้น ท่านจะเห็นทานนั้นได้อย่างไรอีกเล่า นะเขาบอกว่า อย่าว่าแต่ท่านเลยใครก็ตามในโลกเนี่ยนะที่ข้าพเจ้าไม่สามารถสละให้ได้ไม่มีหรอกสรุปว่าสละให้ได้ทั้งหมด แต่ก็ยังคิดต่อไปเอ๊ะแล้วจะมีใครทำอย่างนี้ได้อีกบ้าง นะก็รอพระศรีอานนั่นแหละจะทำอีก รอพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปนั่นแหละจึงจะมีผู้ที่สร้างบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละจึงจะทำได้น้อยนักนะที่จะคิดสละตัวแต่ว่าเขามานี่เกิดมาไอ้ความที่เราเป็นชาวชนบท เห็นปลาถูกเผาเป็นๆเห็นสัตว์ถูกเผาเป็นๆเป็นเรื่องปกติเลยนะ โยนสัตว์ลงไปในกองไฟนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไร แต่ว่าสัตว์เหล่านั้นกระโดดลงด้วยโทสะแต่ว่าน้อยนักสัตว์ที่จะกระโดดลงด้วยเจตนาแบบพระโพธิสัตว์ที่เรียกว่าสละอะไรนะถ้าเป็นปลากระจับปลาโยนลงไปในกองไฟใช่ไหม ผมมาก็เคยทำนะเนี่ยพูดแล้วก็ใจไม่ดีเท่าไหร่ เอาทำบาปไปแล้วอ่ะเนี่ยบอกว่าต่างจากคนทำบุญนะเวลาคิดถึงนี่มันก็ปลื้มใช่ไหมคนทำบาปนึกเมื่อไหร่ใจก็แป้วเนี่ยนะแต่ดีว่ากำลังพูดธรรมะอยู่มันก็แป้วน้อยๆหน่อย นะเอาบุญพระพุทธเจ้ารักษาเอาไว้ ไม่ให้ตกไปในอกุศลว่างั้นก็คือสรุปว่าไอ้หมู่สัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่า ตายแบบ แบบไม่ได้บุญเนี่ยนะตายแล้วตกนรกนะยอมกันยอมจริงๆแต่ว่าเป็นการเสียสละเพื่อบุญกุศลคุณงามความดีน้อยเต็มทีที่จะทำได้เนี่ยนะก็ทวนอีกครั้งว่าไอ้ที่ถ้าอยากเขามาจะขอก็บอกขอให้แบ่งเวลาศึกษาคำสอนบ้างเถอะอันนี้ก็ถือว่ามากแล้วเนี่ยนะเอาวันละกี่นาทีดี แม่ วันละสองร้อยนาที เอาไม่ใช่สองนาทีนะมันน้อยไปมั้งเอาต้องการสมมติว่าวันหนึ่งโยมอยากได้ค่าแรงเท่าไหร่เอา สองบาทอย่างงี้มั้ย ก็ต้องการสูงๆทั้งนั้นแหละใช่ไหมแล้วนาทีในการทำบุญทำไมต้องการน้อยจังล่ะเนี่ยนะก็ต้องการให้มันมากๆน้อยเนี่ยนะ ท้าวสกะตรัสว่าท่านสสะบัณฑิตคุณธรรมของท่านจงปรากฏอยู่ตลอดกัปเถิดแล้วก็บีบภูเขาเอายางภูเขาวาดลักษณะของกระต่ายณจันทร์ที่จันทมณฑลให้พระโพธิสัตว์นอน บน ตังหญ้าแพรกอ่อนพุ่มในราวป่านั้นแล้วก็กลับเทวโลกเขาบอกว่า พระจันทร์เนี่ยนะถ้าถ่ายภาพในในระดับหนึ่งมันจะเป็นรูปกระต่ายจริงๆเลย ที่ ที่ที่ที่ต่างประเทศอะนะที่องค์การเกี่ยวกับสหประชาชาติมันเป็นรูปกระต่ายจริงๆเลยนะไม่น่าเชื่อเป็นรูปกระต่ายนั่งจริงๆเลยแหละแต่ว่าต้องอยู่ในตำแหน่งที่ที่เหมาะเนี่ยนะหาหาหาภาพที่เหมาะหน่อยเนี่ยจะเป็นรูปกระต่ายอย่างนั้นจริงๆอันนี้เขาบอกว่าเหตุที่ดวงจันทร์เป็นรูปกระต่ายก็เนื่องจากพระโพธิสัตว์นี้สละชีวิตให้เป็นทาน ท้าวสักกะต้องการให้ตำนานอันนี้ยิ่งเรียกว่าอยู่ตลอดกัปเนี่ยนะทรงอยู่ตลอดกัป สรุปว่าบัณฑิต บัณฑิตทั้งสองเหล่านั้นก็สมัครสมานเบิกบาน นะบัณฑิตทั้งสองมีใครบ้างก็คือ พระโพธิสัตว์กับท้าวสักกะหรืออีกในหนึ่งก็บัณฑิตเหล่านั้นบัณฑิตเหล่านั้นทั้งหมดคือใคร ก็คือ กระต่ายลิงสุนัขจิ้งจอกและนาค ท่านเหล่านั้นก็รักษานิจศีลและอุโบสถศีล ก็ไปตามยถากรรม ไปตามอะไรชนะกกรรมอุปถัมภกกรรมอุปปีลกกรรมและอุปฆาตกรรมท่านเหล่านั้นเป็นไปตามทิฏฐธรรมเวชนียกรรมอุปชาเวทนียกรรมและเป็นไปตามอปราปริยเวทนียกรรมเนี่ยนะ กรรมเหล่านั้นก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัย สรุปนาคในครั้งนั้นก็คือพระอานนท์ในครั้งนี้ โอ้ยนึกถึงเห็นนาคเมื่อไหร่ก็เห็นสัตว์น้ำนะนะพวกอะไรนะใกล้กลุ่มแมวน้ำก็นึกถึงพระอานนท์ก็เคยเป็นนาคแบบนี้แหละเห็นสุนัขจิ้งจอกนะเห็นลูกหมาก็นึกถึงพระมหาโมคคัลลานะว่าพระโมคคัลลานะก็ยังเคยเกิดเป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วเราล่ะเรา คิดแล้วเศร้านะ เอาลิงลิงเคยเป็นอะไรภาษารีบุตรเนี่ยนะภาษารีบุตรก็เคยเกิดเป็นลิงเพราะฉะนั้นเวลาไปที่ ลพบุรีเห็นเจ้าจอเยอะๆเนี่ยนะ ก็นึกถึงว่าเออภาษารีบุตรยังเคยเกิดเป็นลิงแล้วเราล่ะสสะบัณฑิตคือพระโลกนาถพระผู้เป็นที่พึ่งของโลกสามยังเคยเกิดเป็นกระต่ายแล้วเรื่องไม่ใช่ว่าอดีตยาวนานนะก็กลับนี่แหละกลับนี่แหละขนาดกลับเดียวกันเนี่ยนะพระพุทธเจ้ายังได้เกิดเป็นกระต่ายคนมีบุญหนักสักใหญ่ขนาดนั้นยังพลาดตกไปลงเป็นกระต่ายจะกล่าวไปยายถึง พวกเราทั้งหลาย โอ้ยจะพ้นอะไรบ้างนะอะไรบ้างที่เราเพาะไม่ขึ้นเรา ถ้าไม่มีโสดาปฏิมรรคมารองรับแล้วก็แหมอันตรายอันตราย ทีนี้ถ้ามีคนถามว่าเอ๊ะบุญเนี่ยทำไมไม่ปกปักรักษาทำไมพระโพธิสัตว์ต้องไปเป็นกระต่ายไปเกิดในอบาย นะทั้งๆทที่ท่านเป็นคนบุญหนักศักใหญ่สั่งสมบุญมามากมายขนาดนี้ทำไมพลาดไปเป็นกระต่ายได้ ทำไมอ่ะถ้าตั้งคำถามแบบนี้ทำไมทำไม ทำไมเนาะจึงต้องไปเกิดเป็นอบาย คือจริงๆแล้วโดยมากท่านเกิดเป็นมนุษย์และเกิดเป็นเทวดาเนี่ยมากแต่ก็มีครั้งคราวที่พลาดไปตกในอบายเนี่ยนะก็มีแบบถือว่าน้อยมาก เหมือนอย่างว่าถ้าตั้งคำถามว่าเศรษฐีที่มีทรัพย์มากๆร่ำรวยเยอะๆเอาเป็นพระราชาก็ได้ พระราชาเคยอดอาหารสักมื้อสองมื้อเคยบ้างไหมว่างั้นนะเคยขาดอาหารนะว่างั้นเถอะขาดอาหารเป็นสักมื้อสองมื้อหรือว่าหาอาหารเป็นมื้อไม่ได้เนี่ยนะ เรียกว่ามัวแต่ปฏิบัติภารกิจทำไปทำมาลืมอาหารเอามาด้วยมีใครเอาอาหารมาด้วยหิวเลยเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ผู้ถามว่าท่านมั่งมีใช่ไหมบอกมีมากอ่ะแล้วทำไมอดอาหารล่ะ ก็ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆประการเนี่ยทำให้ขาดอาหารไปมื้อสองมื้อแต่ว่าไอการขาดอาหารมื้อสองมื้อเหล่านั้นเนี่ยจะเรียกว่าท่านเป็นคนยากใช่ไหม ใช่ไหม เรียกว่าเศรษฐีเนี่ยไปเดินทางไปแล้วอ้าวไม่มีร้านอาหารขายแม้แต่ร้านเดียวอดเลยมื้อหนึ่ง เลยประนามว่าแกคือคนยากคนยากคนจนคนอนาถาคนกำพร้าคนเข็นใจใช่ไหมบอกไม่ใช่พระโพธิสัตว์ก็เหมือนกันถึงท่านไปเกิดเป็นอบายบ้างแต่ก็ถือว่าเล็กน้อยถือว่าน้อยมากแค่กระต่ายกี่ขวบเอง อายุกี่ปีเองนะกระต่ายอายุไม่ได้นานอะไรเพราะท่านพลาดไปแค่นานๆสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเศรษฐีที่อะไรนะอดข้าวแค่มื้อเดียวสองมื้อเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าหนักหนาอะไรเนี่ยนะ สรุปบารมีในสสปัณฑิตคุณธรรมของพระโพธิสัตว์ที่เป็นสสปัณฑิตเนี่ยนะเป็นพญากระต่าย มีอะไรบ้างอันหนึ่งพึงประกาศคุณานุภาพอนุภาพที่เป็นคุณธรรมของพระโพธิสัตว์ไว้ในที่นี้เป็นต้นคือ เมื่อกุศลธรรมเป็นต้นมีอยู่ พระองค์ก็ยังได้เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ขณะนั้นเนี่ยนะถึงเป็นเดรัจฉานก็รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรเป็นกุศลอกุศลอะไรคือเหตุแห่งความสุขอะไรคือเหตุแห่งความทุกข์อะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญอะไรเป็นเหตุแห่งความเสื่อมขนาดท่านเป็นกระต่ายเป็นเดรัจฉานเป็นอเหตุกะปฏิสนธิทั้งๆที่ว่าพื้นฐานไม่พอจะเพียงพอที่จะมีปัญญา แต่ก็ยังมีปัญญา อันนี้เรียกว่าเป็นปัญญาโดยอุปนิสัยไม่ใช่ปัญญาโดยสหชาติกะปัญญาปัญญามาตั้งแต่เกิดแต่ปัญญาที่เกิดจากการสั่งสมมานาน อันความที่สั่งสมปัญญามามากจึงทำให้รู้ดีรู้ชั่วรู้อะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญอะไรเป็นเหตุแห่งความเสื่อมจึงมีการให้ทานและสมาทานศีล ขณะเดียวกันท่านยังมีปัญญาเห็นโทษมีประมาณน้อยในขอเรื่องของบาปอกุศลว่าอกุศลนั้น เป็นของน่ากลัวควรเว้นอกุศลโดยเด็ดขาด บางคนก็ว่าอกุศลเล็กๆน้อยๆจะเป็นไรไป อย่างว่าอกุศลเล็กๆน้อยๆจะเป็นไรไปใช่ไหมเป็นไหม อันนี้นี่แหละให้มันเป็นไป ก็บอกว่าอะไรนะอย่างคนสมัยใหม่เนี่ยนะไม่น่าเชื่อหายใจรดกันก็ตายแล้ว ใช่ไหมหายใจรดกันหน่อยก็ตายแล้วสัมผัสมือสัมผัสอะไรนิดๆหน่อยๆก็ติดเชื้อตายแล้วอย่างเงี้ยนะจริงๆก็เปราะบางมากอกุศลเราอย่าไปดูถูกอย่าไปดูหมิ่นว่ามันเล็กน้อยทำให้เราตายไม่ได้มันทำให้ตายได้นะตายจากสุคตินี่สิจะเสียหายตกลงไปในอบายทุคติวินิบาตนรกแล้วก็แม้ถ้าไปโผล่ที่นั่นแล้วก็ดีนะพระโพธิสัตว์ท่านทำบุญไว้เยอะเนี่ยนะฉุดออกจากอบายไม่ยากนัก แล้วคนบาปมากๆบาปหนาๆเนี่ยนะถ้าไปอยู่ที่นั่นไม่ยาวเลยหรือ เนี่ยนะยาวเลยแหละเนี่ยนะ มันอย่าพลาดตกลงไปเด็ดขาดเนี่ยนะเอาทีนี้ถ้าไม่เขาบอกว่าถ้าทำบุญไว้น้อยเนี่ยนะถ้าพลาดลงไปก็เดือดร้อนถ้าบุญมากก็ถึงพลาดลงไปก็อยู่ไม่นานสักเท่าไหร่ก็ พ้นออกมาเนี่ยนะ ตอนพระโพธิสัตว์นี่ท่านท่านเป็นคนที่แยกแยะกุศลอกุศลแยกแยะคุณของกุศลแยกแยะโทษของอกุศลได้อย่างชัดเจนขณะเดียวกันพอรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาป แล้วท่านทำยังไงตั้งตนไว้ในกุศลธรรมโดยชอบเท่านั้นตรงนี้สำคัญมากก็คืออัตตะสัมมาปณิธิตั้งจิตตั้งตนเอาไว้ให้เป็นไปกับกุศลน้อมว่าจะมีกุศลอะไรที่เราจะเจริญได้บ้างก็มีการคิดดูนะท่านเป็นกระต่ายท่านวางแผนเจริญกุศลได้แล้ว ท่านวางแผนในการเจริญกุศลว่าอะไรกุศลตัวไหนที่จะต้องเจริญหนึ่งสองสามสี่แต่เชื่อไหมเท่าที่ของมาฟังดูแล้วคนในโลกนี้นะที่วางแผนในการเจริญกุศลกลับ แทบไม่มีนี่ศึกษาคำสอนอยู่นะ น้องยมโตวางแผนว่าจะเจริญกุศลอะไรบ้าง นะ ทานนี่ควรจะแค่ไหนกุศลจิตที่เป็นทานควรจะกี่ชั่วโมงดี กุศลที่เป็นไปกับศีลกุศลที่ควรไปกับสมถวิปัสสนากุศลที่ควรเป็นไปกับพระธรรมนี่ควรจะกี่ชั่วโมงแล้วแต่ละชั่วโมงควรจะมีคุณภาพเท่าไหร่และคุณภาพเหล่านั้นปุพพะเจตนาเป็นต้นแค่ไหนเป็นต้นเนี่ยนะได้รับการวางแผนตรวจสอบมาเป็นอย่างดีถ้าอย่างนี้ก็วิเศษ นะวิเศษะคือเจริญอย่างเดียวนะ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็หานะ เสื่อมอย่างเดียวว่างั้น เอาอะไรที่ไม่ตั้งใจทำเนี่ยนะมันเจริญเนี่ยดีไหม สิ่งใดก็ตามที่ที่เกิดจากการไม่ตั้งใจเนี่ยลองเขียนหนังสือแบบไม่ตั้งใจเขียนดูสิ เนี่ยนะ แล้วแต่เขียนเขียนไปเรื่อยเผื่อมันจะดีอย่างเงี้ยนะดีไหม ถ้าหากว่าอะไรนะอะไรที่เกิดจากบางบางคนชอบให้ทำอะไรโดยที่ไม่ตั้งใจสิ่งใดก็บอกว่าสิ่งใดถ้าเกิดโดยความไม่ตั้งใจสิ่งนั้นน่าอัศจรรย์ ที่จริงนั่นน่ะคือความเห็นที่ผิดพลาดมากเออขับรถไปเองโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะดีใจไหม นะไหลไปเองโดยไม่ตั้งใจเนี่ยอะไรก็ตามถ้าเกิดโดยไม่ตั้งใจไหลไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะหรือวันนี้ทำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องตั้งใจอะไรสักอย่างเนี่ยถามว่าอะไรจะเป็นความเลวร้ายเท่ากับไม่มีการตั้งใจอีกแล้วเนี่ยนะ ตั้งใจถูกนะอะไรที่จะเลวร้ายยิ่งกว่าตั้งใจเพื่อที่จะเจริญกุศล ถ้าไม่ตั้งใจนี่เลวร้ายจริงๆแต่ถ้าตั้งใจนี้ก็เป็นคุณงามความดีจริงๆเพราะฉะนั้นกุศลทั้งหลายควรตั้งใจทำ ควรตั้งใจเลยว่าจะทำกุศลอะไรไว้บ้าง ทีนี้ในบรรดากุศลทั้งหลายศึกษาในโลกของการเจริญกุศลให้กว้างขวางที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อศึกษาเรื่องบุญกุศลอย่างกว้างขวางมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วมาคำนวณดูว่ากุศลตัวใดที่เราควรจะเจริญควรจะทำควรจะเพิ่มพูนควรจะส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วๆไปแล้วคนในโลกนี้ทำอะไรก็หวังความก้าวหน้าทั้งนั้นแหละโดยมากเว้นแต่กุศล ที่ไม่ค่อยหวังความก้าวหน้าสักเท่าไหร่เนี่ยนะก็สังเกตดูนะโอ้เสียใจทำไมวันนี้บุญเกิดน้อยจังเลยร้องไห้น้ำตาไหล ก็คุณร้องไห้เรื่องอะไรมาบอกกุศลจิตเกิดน้อยเสียใจมาก พีทเคยเป็นไหม หมายว่าถามมันหน้าสภาใหญ่ไม่น่าเลยเนี่ยนะ ฉีกหน้าฉีกตาฉีกจมูกกันอยู่แถวเนี้ย <coughs> สรุปนะว่าจะต้องหมั่นเจริญกุศลเนี่ยนะสมาทานไว้ในกุศลเอาไว้ให้ดีๆถ้าไม่สมาทานในกุศลแล้วเนี่ยก็เป็นชีวิตที่ เขามาว่ามันเหมือนอะไรที่มันลอยน้ำได้อะ นี่ต่อไปการชี้แจงโทษแก่คนอื่น นะคือท่านมีปัญญาชี้แจงโทษแก่คนอื่นว่าธรรมะที่เป็นบาปเหล่านี้ที่ท่านถือเอาแล้วลูบคลำแล้วอย่างนี้คติหน้าอย่างนี้นะ นะปาณาติบาตคติหน้าเป็นอย่างนี้ภพหน้าเป็นอย่างนี้ อทินนาทานคติชาติหน้าเป็นอย่างนั้นภพต่อๆไปเป็นอย่างนั้น นะกาเมสุมิจฉาจารภพหน้าต่อไปเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นท่านชี้แจงให้ฟังได้ทั้งหมดขณะเดียวกันเมื่อเล่าให้ฟังอย่างตลอดสายแล้วก็ชักชวนให้เว้นจากโทษเหล่านั้นเพราะความเสียหายอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ต่อไปท่านก็ชี้แจงอานิสงส์ของการทำบุญโดยในเป็นต้นว่าผลของบุญมีอะไรบ้างความถึงพร้อมในเทวดา เรียกว่าสมบัติของเทวดาสมบัติของมนุษย์สมบัติของเทวดาหรือมนุษย์เนี่ยนะก็เกิดจากอะไรเกิดจาก อยู่ในมือของผู้ตั้งอยู่ในศีลอุโบสถเป็นต้นเนี่ยนะถ้าเขาไม่อาศัยทานไม่อาศัยศีล จะเป็นจะได้มนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติได้อย่างไร คิดดูนะถ้าเขาศีลไม่ดีเนี่ยนะจะทำให้เกิดเป็นมนุษย์อายุยืนไหม ถ้าเขาศีลมาไม่ดีถ้าเขาไม่ได้ให้ทานรักษาศีลมาเป็นอย่างดีเขาจะเป็นมนุษย์มีอายุยืนสุขภาพดีประกอบด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาดเพียบพร้อมไปด้วยโภคสมบัติบริวารสมบัติเป็นต้นไหมบอกเป็นไปไม่ได้แต่เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผลแห่งบุญที่สั่งสมมาดีทีนี้ถ้าไม่มองว่าบุญคือสาเหตุบุญที่เกิดจากการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติเหล่านี้ก็ไปถือเอาว่า หลายคนถือว่าการทุศีลนี่แหละเป็นเหตุให้เขาเนี่ยมีความสุขที่เป็นมนุษย์สมบัติเพราะเขาปล้นเขาโกงเขาฆ่ามามากนะเขาจึงเพียบพร้อมนั่นคือเขาเข้าใจผิดไปเนี่ยนะเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำนี่คือเหตุแห่งความทุกข์ บางทีเนี่ยนะสิ่งที่เขาทำโดยที่ทำด้วยเปื้อนบาปเปื้อนอกุศลมันเป็นประโยคะบางอย่างที่ไปดึงเอาบุญของเขาในอนาคตมาใช้ก่อน เรียกว่าไปดึงเอาผลบุญที่พึงมีพึงได้ในอนาคตรีบมาใช้ก่อนดูจะเท่ดูจะโก้แต่ก็ ถ้าหมดบุญเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ไหนเนาะนะหมดบุญเหล่านั้นจะไปตกอยู่ณแห่งหนตำบลใดเนี่ยนะ ทีนี้พูดถึงพระโพธิสัตว์เนี่ยนะในชาติเป็นสสปัณฑิตท่านไม่คำนึงถึงร่างกายและชีวิตของตนใจของท่านน้อมไปเพื่อจะอนุเคราะห์ผู้อื่นขณะเดียวกันก็ยังมีอัธยาศัยในทานอย่างกว้างขวางให้หมดเลยว่างั้นน่ะ ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้น่าอัศจรรย์ทั้งไม่เคยมีมาเรียกว่าเป็น อัจฉริยะอภูตธรรมเนี่ยนะพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้านี่เรียกว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่าน่าอัศจรรย์อัจฉริยะเนี่ยคืออัศจรรย์เป็นบุญ เป็นสัตว์อัศจรรย์และก็อภูตะไม่เคยมีมาแล้วมามีขึ้น แม้เพียงใจให้เลื่อมใสในท่านเหล่านั้นก็พ้นจากทุกข์ได้ ถ้าจิตใจเลื่อมใสมีใจของเรามีท่านเป็นอารมณ์นะก็พ้นอบายได้จะพูดจะป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงการทำตามท่านเหล่านั้นหรือปฏิบัติตามโอวาทคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนสมควรแก่การเป็นพระโสดาบันเป็นต้นจะดับทุกข์ทั้งปวงในวัฏฏะได้ต่อไปในอนาคต